สวัสดีครับ มาพบกับ Mobile Suit Gundam Side Story กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ในครั้งนี้นะครับจะเป็นเนื้อเรื่องของ อุจูเซโคโนะทาเตนินะครับ ก็แปลคร่าวๆนะ ก็คือจุดหมายปลายทางในอวกาศแล้วนะฮะ เนื้อเรื่องหลักผมก็ ไม่ทราบนะ
宇宙世紀0079
<laughs> มาดูกันครับนี่ฮะปี
12 月2日、
79 เดือน 12 วันที่ 2 นะฮะ
来るべき宇宙での最終決戦に向けて再建された主力艦隊がジャブローから打ち上げられた。
น่าจะช่วงใก
艦隊打ち上げより数時間前、
ล้จบแล้วนะ สงคราม 1 ปี
第13独立戦隊ホワイトベース隊、第16 独立戦隊サラブレッド隊を含む数隻の艦艇が
เนี่ย โฮไวเบสนะฮะ แล้วก็หน่วย 16 สลัดเบส จาปูโรอ๋อก็คือมาจากจาปูโรด้วยกันนะฮะ
ジャブローより発進した。その目的は艦隊打ち上げの際の陽動とされたが、サラブレッド隊の真の任務は、月とソロモンの境界に位置する暗礁宙域に潜伏し、月面基地グラナダの動向を監視。ソロモン・ア・バウアクーを抜き、
อ๋อให้ไปที่ดวงจันทร์ครับของหน่วยนี้ โซโลมอนแล้วก็อาบาอุคูนะฮะ
サイド3 へと進行する連邦軍主力艦隊の背後を守るというものだ。
ก็คือตอนนี้สหพันธ์ก็เอาคืนหนักนะฮะโจมตีคืน
これは歴史の表舞台に出ることなく、その任務を遂行し、戦争終結のための重要な役割を担った部隊の記録である。
ก็คือจะเป็นอีกช่วง เป็นหน่วยอื่นฮะ เป็นหน่วยอื่นในช่วงปลายสงคราม 1 ปีแล้ว โอเคฮะ ก็มาดูกันฮะ ว่าจะเป็นยังไง
本作戦の内容確認をお願いします。
อ๋อ ไอหุ่น 2 ตัวนี้เหรอ
ミッション内容の確認をお願いします。機体状況の確認をお願いします。
เบอร์ 5 กันดั้มหมายเลข 5 กับกันดั้มหมายเลข 4 นะฮะ โอเคฮะ นักบินชื่อ ฟอร์โด กับลูส นะฮะ โอเคฮะ ลุยไปเลย
出撃します。
จำไม่ได้แล้วว่ามันออกไฮเกตนะฮะ แต่ว่า MG ออกหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นพีบันไดด้วยนะฮะ <laughs> ไอตัวแปลกๆนี่จะออกพีบันไดฮะ โอเคฮะ มา
作戦開始です。
โอเค เริ่มภารกิจได้เลย อ๋อ ก็คล้ายๆไวท์เบสนะ แต่ไม่ใช่ ใช่ปะ ผมว่าคล้ายๆ แต่ว่าไม่ใช่
ミサイ一隻中破。ジャミングフィールド形成に成功。
ยานมุไซของซีออนผมว่ามันก็เท่ดีนะยานมันดูคลาสสิก
G04、G05、発進。
คลาสสิกมากเลย
G04 ルース・カッセル、
โอเค
出るぞ。
เบอร์ 4 ลูส ไปแล้ว ออกตัว
G05 フォルドロンフェロー、
G5 ฮะ หมายเลข 5 ไปแล้วครับ
行ってくるぜ。
อิคุเซ ก็คล้ายๆ Blue Flame กับ Red Flame เนอะต้องบอกว่าซีดคล้ายกันสินะฮะ เนี่ยตัวนี้มันใช้ปืนกลหนักนะ
行くぞ。
ดูดิ
落ちな。
มีอะไรให้ใช้บ้าง
当ててやるさ。敵
อ๋อเป็นบีมเหรอ
撃墜したぜ。
เฮ้ย ต้องป้องกันยานด้วย
フォルド、
ทดสอบหุ่นด้วย
実戦はテストとは違うわ。落ち着いて。
戦場にいるんだ。落ち着いてなんかいられるかよ。
ルース、フォルドのこと頼みますね。
了解した。
เหมือนเราโดนศัตรูตีหนัก
落ちた。いや、どうだ。直撃。
มีท่าไม้ตายอะไรให้ใช้บ้างดูดิ
撃破したぞ。
อุ๊ยไอ้ห่าเอ้ยบล็อกอยู่
やってくれるじゃんか。やりー、
進んでもらう。
อ๋อเป็นบาซูก้านะ
楽勝だぜ。
オルド、あまり前に出すぎるな。
เฮ้ยอย่าออกเกินหน้าไปสิ <laughs> ยอมออฟไซด์ฮะเพื่อนบอก
神経質なんだよルースは。また上が薄くなるぜ。
人が気にしてることは。
ยังไม่ค่อยคุ้มค่า
大物をやった。これが実力だぜ。行くぜ、
เรียบร้อย
当ててやるさ。ヤッホー、楽勝だったな、ルース。
โอ้โหสนุกมากเลยลุส
浮かれるな、フォルド。
เฮ้ยอย่าประมาท
フォルド、バカやってないで着艦急いで。
โฟโรโดอย่าทำอะไรบ้าๆนะ
すぐに現宙域を離脱して、また姿を隠さなきゃなんないんだから。
ยังมีศัตรูอยู่หรือเปล่า
了解了解。
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ま、こそこそしなくたって俺とこいつがいれば問題ないけどな。
ถ้ามีฉันกับหุ่นตัวนี้อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกผ่านแล้วฮะ ฉากแรกก็จะง่ายๆแบบนี้แหละนะ พอไปฉากที่แบบใกล้ๆจบนะโอ้โหศัตรูแม่งมาโคตรเยอะ โอเคไปภารกิจต่อไปกันฮะ
本作戦の内容確認をお願いします。
มีการแคนนอนด้วยนะฮะ อันนี้พูดถึงพวกไจแอนกาโตลินอ๋อไอ้ปืนกล
ミッション内容の確認をお願いし、機体状況の確認をお願いします。
โอเคก็ยังเป็น2คนเดิมนะฮะไม่มีเพื่อนเพิ่ม
出撃します。
มียานลำสีแดงด้วย
敵部隊接近。作戦開始。
โอเค หน่วยศัตรูเข้ามาแล้ว เริ่มแผนการได้อ๋อ มีปล่อยกันแคนนอนไปฮะ น่าจะเป็น AI นะ
ガンキャノン隊突入。
หน่วยการแคนนอนออกไปแล้ว แล้วเราล่ะ เฮ้ย ถล่มเขาถล่มง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
あとは任せたぜ。
อ่ะ ที่เหลือฝากด้วยนะ
やるなあ。
ฮะ ใช้ได้เลยนี่
見事な手際だ。
งานดีงานดี
艦砲射撃再開3秒。G04、
โอเค มีเวลา
G05 機動戦に突入してください。
หน่วย4 หน่วย5ไปได้ เอ้ย ไม่ใช่หน่วย4หน่วย5กันดั้มหมายเลข4หมายเลข5ไปได้เลย มาแล้วนะฮะ โด
よし、あとは俺たちに任せな。
หลังจากนี้ก็พวกเราจัดการได้เลยนะ ฝากไว้เป็นหน้าที่ของพวกเรา โอเค ลุย
行くぞ。なんだと。この程度なら支障はない。
ยึดตกได้
こんなもん。
後退を始めた敵艦一隻に艦砲射撃を行います。
そうか。本戦なら艦砲射撃を受けずに済んだのにな。よし、残りの一隻とモビルスーツはこちらでやる。
จัดการยานกันดีอะ
決戦慣れしてるはずの奴らがビビってどうすんだって話だな。
เฮ้ยมันไม่ล็อกยานให้เราวะ
実戦慣れしてるから、死を目の当たりにしてきたからビビるんだよ。
防衛対象が敵の攻撃を受けています。
勝ったぜ。いつでどうだ。
เฮ้ยยานเราโดนยิงอยู่
よし、落とした。落ちた。
ดูนั่นสิ
こいつでどうだ。敵機を撃墜。一機落とした。
行くぞ。
ศัตรูเยอะมาก ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
援護攻撃
分かった。
頼むぜ。
連携して仕留めるぞ。
いや、開けてやるか。
数が多いな。気を抜くなよ、フォルド。
ใช่ฮะมันบอกว่าศัตรูเยอะมากฮะอย่าประมาท
組織がいくら来たって俺は落とせないぜ。
โอเคข้างหลังตรงยานเราน่าจะมีได้
敵撃墜したぜ。
โอเคเหลือตัวนึงเอาเบอร์อันนี้เบอร์4ไหนลองเบอร์4มา
もらった。行くぞ。
อ๋ออาวุธก็คล้ายๆกันนะฮะโอเคอาวุธคล้ายๆกันฮะ
撃破したぞ。どうだ。
โอเคเรียบร้อย
片付いたようだな。
เราได้จะจัดการกันหมดแล้วกลับกันเถอะลูส
戻ろうぜ、ルース。
いや、ちょっと待て。
เฮ้ยแป๊บนึงนะรอก่อน
グラナダ方面で
สัญญาณเตือน
新たな艦影を多数確認。ルート算出。敵艦隊の目標はソロモンではなくア・バオアクーだと思われます。
ไม่ใช่โซโลมอนนะฮะแต่ว่าเป็นอาบาคู
補給艦の積載物が見当たらないのはそういうことか。そちらが本命だな。まさかこうもあっさりソロモンを切り捨てるとは。
อ๋อมันทิ้งโซโลมอนแล้วงั้นเหรอ
これだけの戦力をおとりにしたってのか。
二人とも戻って。
ทั้งสองคนกลับมาเร็ว
すぐに移動して艦隊の頭を押さえます。
โอเคฮะก็กลับมาวางแผนกันต่อมั้ง โอเคฮะไปฉากที่3ต่อเลย
本作戦の内容確認をお願いします。
ตอนนี้เหมือนจะติดอาวุธใหม่นะฮะ Mega Beam Launcher
ミッション内容の確認をお願いし、機体状況の確認をお願いします。
เอ้ามีแต่เบอร์ 5ครับโอเคงั้นก็ลุยกันเลยเบอร์5
出撃します。
役得だな、ルース。今回ばっかりは主役を譲るぜ。
ใช้ได้เลยนะรู้สึกนะ ครั้งนี้ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกัน
フォルド、お前はまだ本当の戦争ってのが分かってない。
เฮ้ยฟอร์โดแกยังไม่เข้าใจว่าสงครามเป็นยังไงอีกเหรอ
どこかにゲーム感覚みたいなノリが残ってるだろ。
นี่มันไม่ใช่เกมนะ
なんだよ、説教かよ。
อะไรกันล่ะอยู่ๆมาพูดแบบนี้
俺だってもう実戦も経験したんだ。
เฮ้ยฉันน่ะมีประสบการณ์มามากมายแล้ว
いつまでも半人前扱いはやめろよ。
ま、分かればいいってもんでもないがな。
เข้าใจก็ดี
ザビ家の独裁と
ตระกูลซาบีแล้วก็สหพันธ์เนี่ย
連邦の威信で続いてるこんな馬鹿げた戦争、
อ๋อ ก็คือ
とっとと終わらせてやるさ。
มีปัญหากันนะ ก็เลยทำให้สงครามมันบานปลายนะฮะ
さて、準備に入る。
โอเคจุนบิเรียบร้อยแล้ว
護衛は任せた。
ああ、任せておけって。
โอเค รบกวนด้วย
こちらサラブレッド。潜伏予定地点で敵部隊の待ち伏せを受けました。
โอ้ เหมือนศัตรูจะเข้ามาแล้วทั้งสองคนกลับมาเร็ว
2 人とも戻って。作戦は失敗です。
แผนการของเราล้มเหลว
ミユ、フォルドを向かわせる。なんとか持ちこたえろ。
มิว ฟอร์โด ให้ไปทางนู้น
俺はこのまま発射準備を続ける。
ฉันจะจัดการตรงนี้เอง
作戦続行だ。
何を言ってるのルース。
ก็คือ ดำเนินแผนการต่อ
命令違反よ。
เฮ้ย นี่เป็นคำสั่งนะ เขาให้กลับไป
フォルド行け。この作戦を成功させられるのは俺たちしかいない。
ฟอร์โดไป แผนการเนี้ยจะสำเร็จได้ก็มีแค่เราสองคนเท่านั้น
ああ、その通りだ。頼んだぜ、ルース。
ใช่แล้วรู้สึก
ああ、任せておけよ、
ฝากด้วยนะ
相棒。
หูหู
さて、いよいよ後に引けないぜ。
อ๋อ ก็คือ
頼むぞ、
ให้
G04。
ยิง sniper สอยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โหศัตรูโคตรเยอะเลย
フォルド、間猶予をくれたわ。
เราป้องกันยานแน่ฮะ
かなりの手だれよ、気をつけて。
โอเค น่าจะยากฮะ
こいつでどうだ。敵機撃墜したぜ。
防衛対象が敵の攻撃を受けています。
โอ้ยาน3ลำเลยเหรอ
防衛対象が敵の攻撃を受けています。
ジェネレーター出力上昇中。メインジェネレーター臨界点まであと40%。
敵機を撃墜。
โอ้มี AI เป็นพวกเราอยู่นิดนึงฮะ การแคนนอน ช่วยได้เยอะเลยปะวะเนี่ย
防衛対象に攻撃が集中しています。
มิวก็บอกว่าเอ้ยยานเราโดนยิงอยู่นะ
メインジェネレーターだけでは
รู้แล้วเห็นอยู่
メガ粒子の縮退に足りない。
ต้องจัดการตัวใกล้ๆฮะ ตัวใกล้ๆ
ルス、外部バックジェネレーターを起動して。
了解だ。外部ジェネレーター起動。
防衛対象に攻撃が集中しています。
โอ้ยยานก็โดนยิง เราก็ต้องคอยเซฟตัวเอง อันนี้อะไรอีกอะ
<laughs> 狙い通り現れた。
ฮะ เป็นไปตามที่เราคาดการไว้เลย
さすがです、マレット様。
สมแล้วที่เป็นท่านมาเลโตะ
姿が見えないなら来るべき場所。
を用意して待つだけだろ。
มองไม่เห็นแต่เราก็รออยู่ตรงนี้แหละ
ごもっともです。とはいえ、それができる人間はそうはいません。
ก็คือมาซุ่มรอแล้วนะไอ้พวกนี้น่าจะเป็นหัวหน้านะ
嘆かわしいことだな。
ขับแซกสีน้ำเงินกับ
それにしても随分手こずる。
ลูกน้องเป็นโดม
敵に一機、異常に動きのいいやつがいるようですね。
มีศัตรูอยู่หนึ่งตัว เคลื่อนไหวแปลกๆค่ะ
そうだな。さて、俺も狩りを楽しませてもらうとするか。
<laughs> มาเป็นเหยื่อให้ฉันสนุกหน่อยสิ เอาละเอาละ ระดับบอสแน่
フォルド、新手よ。先頭の一機は機種不明。早いわ。
ศัตรูตัวใหม่เข้ามาแล้ว ไวด้วย ระวัง
大丈夫、俺が抑える。こいつ、やる。
赤いガンダム。
ไอ้กันดั้มสีแดง
こいつは俺の獲物だ。
เฮ้ยหลบได้
防衛対象、これ以上持ちません。
เอ้าเชยใช้ท่าไม่ตายไม่ได้มันกัน
当てて。落ちな。
นี่ไงไอ้หุ่นสีฟ้า โหเย้ย ยานเราก็โดนยิงอยู่ ก็ค่อยหลบไปก่อน
当てただと。
すみません。
งั้น
交代します。
นั่นไงรู้จักเรดาร์ เฮ้ยอย่าล็อกผิดตัวดิ
ジェネレーター臨界。ダメだ、まだ足りない。射撃に必要なもの以外のエネルギー供給を全てカットする。よし、あともう少し持ってくれよ。
เออได้หนึ่งคอมโบก็ยังดี
エネルギー供給をすべてカット。危険だわ。やめてです。
มันจะยอมตายเหรอยอมระเบิดตัวเองหรือเปล่า
残念だ。交代させていただく。
待たせたな。G04 メガビームランチャードライブ成功。
เฮ้ยชาร์จเสร็จแล้วเหรอ
発射準備OK だ。
ชาร์จเสร็จแล้วก็ยิงเลย
俺が落ちるな。
โอ้ อ๋อเนี่ยยิงแล้ว ยิงอะไรวะ อ๋อยิงพวกยานกองยานของซีออนครับ
当たってくれよ。
ขอให้โดนขอให้โดนไปเลย เออพอดูท่ายิงเมื่อกี้เหมือน ตอนนิวกันดั้มใช้ ไอ้ปืนใหญ่เหมือนกันนะ
あれは何なんだ。
นั่นมันอะไรกัน
落ち着いてください。
ใจเย็นใจเย็นท่าน
交代しましょう。
เราถอยก่อนดีไหม
少し
เนี่ยเออเหมือนไฮนิวกันดั้มตอนที่เรายิง
このまま照射限界まで。
เมกาลันเชอร์เลยอ่ะ เออ
すげえ。
สุดยอดไปเลย
すげえぜ、ルース。
敵残存艦艇およびモビルスーツ部隊は撤退します。
รู้สึก หุ่นน็อกป่ะ
無茶が過ぎたか。
เราฝืนกำลังเกินไป
俺はあの光の果てに、
ฉันอาจจะกลายเป็นแสง
この馬鹿げた戦争の終わりを見たぜ。
คือ
お前にも見えただろう。なあ、ファル。
แกเห็นแล้วใช่ไหมนั่นไงหุ่นระเบิดฮะ
G04 シグナルロスト。応答して、ルース。
ตอบด้วย
おい、
เบอร์4เฮ้ย
何の冗談だよ、
เฮ้ยอย่าตลกแบบนี้นะลูส
ルース。
サラブレッドは G04 の回収へ向かいます。
โอเคฮะก็จะไปรับยานฮะ ตายเปล่าจบยัง หรือว่ามีต่อ โอเคฮะยังมีภารกิจต่อไปก็เอาไว้เป็นคลิปต่อไปกันแล้วกันนะว่า มันตายหรือเปล่านะก็มารอดูกันครับส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย